ถ้าว่าเจ้านั้นหาก็อย่าคิดเข้ามาหลอกกัน อย่ามาเฮ็ดให้ข้อยต้องนอนฝัน แล้วก็คิดไปเอง คิดไปไกล
ฮัลโหลทุกคน กราบสบายดีทุกคนมื้อนี้มาเจอกับช่อง
แมตตี้
แมตตี้แต่ว่าเอาลงในช่องเฮาเนาะ
ลงในช่องอลัน
คลิปนี้จะเป็นคลิปของเมียเฮาเลยทุกคนเนาะ กับน้องนิ่มกับน้ำนินเนาะ
ไปเบิ่งบุญบ้านสามี
บุญวันครูจ้า บุญวันครู
งาน
บุญงานวันครูเขาเอิ้นนะ
งานวันครู วันครูก็เมา วันครูก็ครูเมา สบายดีก้องไหม
โอ้ น้องไปลูก <laughs> สติ๊กปลา เอ๊ะ
เนาะ บอกต่อ
คิวอยู่
สบายดีทุกๆคน มื้อนี้แมตตี้สิพา FC ไปเลาะเบิ่งเขาจัดงาน เป็นงานวันครูของคนลาวนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นจัดใหญ่ ปีนี้จัดใหญ่แฮง วันครูแห่งชาติของประเทศลาวนะจ๊ะ น้ำนินสบายดีก้อง
คนหัว
ไปทุกคน ไป สบายดีไหม
กินขนม
ยังกินขนมอยู่
มันก็มืดแหละ
บ่ได้มืดอะ
สบายดีแม่น้ำนินเด้อ
บ่แม่นแล้วแหละ บ่แม่นแม่น้ำนินแล้วแหละ
นี่นั่นน่ะน้องสาว
ไป
แล้วบ่ไปเหมือนกันบ่
อลันสิไปหาสาวแถวเซ
ไปหาสาวแถวเซนะ
อันทุกคน เฮาสิ บัดเฮาฮอดหน้างานแล้วเฮาสิถ่ายต่อเด้อ ใกล้แฮงอีหลีเด้ อันนี้หาประตูทางเข้าเฮือน อันนี้นะคืองาน ไป จับ
เล่นไป
เลยค่ะ เราจะพาน้องนินไปขี่สไลเดอร์
ไปแม่จ่ายเด้อ
ไปแม่ที่จ่าย
ไปแม่เป่าพ่อ
มันขึ้นอยู่บ่ได้
แต่มันไฮ
ลูกมานี่ มานี่ นี่ นี่ อะไรกันเลย บ่ติดเพลงไปนี่ค่ะ
บ่ฮู้คือกัน ไปตัดออก
ของเป็น
บ่
เคยเห็นนะ
อุ้ย โย มันจะขายเอาสัตว์บ่จัก
เอาน้ำนินไปเต้นดึงๆ มัน มันมีสไลเดอร์ด้วยสาว
บ่มีวะ
มี
เด ตาป้า โอ้ย
เอาทุกคนก็สิประมาณนี้แหละ
บ่ได้ยินเสียงเจ้าดอก ได้ยินเสียงเฮาพี่ เด้มักสไลเดอร์
ไปเบิ่งแล้วปะ
ไปไส
นี่เบิ่งอันนี้เข้ามาไหม น้ำนินงง คำแพงยัง
อ๋อ
ทุกคน ว่าจะพาน้องนินไปขึ้นนะนะ
เออ บ่ไป บ่ไปขี่ บ่แไปขี่ บ่ไปบ่ไป บ่ไป
แค่กระเป๋าหลานเนาะป่านนั้นสิเอามันขึ้นสไลเดอร์
มันบ่มักเสียงดัง ไปกินไปหาซื้อแนวกินแล้วไปนั่งอยู่อะนะเอ้า ไปนั่งอยู่ห้านปิ้งจีนเอ้า อ่ะมีห้านขายเสื้อนำ
เข้าไปมา
สรุปสิไปกินปิ้งจีนหรือสิมาเบิ่งเสือ วะ
เอามันมีไฟฉาย
ได้หลายอยู่นะสิไปได้จึ้งอยู่ห้านนะสิไปกินพุ่นแหละ
ทุกคนมาสิพอกันอยู่ในอาหารมาเลย
มากับสามีเธอเด้อ
บ่ได้มาดอก อันนี้คือลำวงปิดไปไหม
ปิดแล้ว
ลุงพูดไทยอะค่ะ
ก็ไกลเติบเด้อ ป้าดสมาอยู่ในวังมานี่แท้
คนสิตก ถามมาเบิ่งเด้อทุกคน ระวังเด้อทุกคนมันเข่าระวง ตกที่ตรงเลย มาหัวปักลงที่ตรงเลยอะไรลูก
มาทางพี่มาทางพี่
ไก่อีกอลิส
สั่นแม่บุ้งเราบอกเขาสั่นบอกบุ้ง
นี่จะเบิ่งก่อน เมื่อสักก่อนบ่
อยากว่าอะไรหรือว่ากลับมาขากลับมา
มาลงตุ้งลิงติ้งบ่ เป็นอะไรเฮ้ย เขามี
เออขายเครื่องอยู่พี่ก็มีได้ เฮานี่มาทางหลังละดัน หลัง
น้องมินไม่ชอบสิ่งนี้เลย ว่าสิพาไปกันขี่สไลเดอร์มาให้ก่อน
โอ้โอ้ กินบะกินบะอันนี้
ไปนั่งกินเนาะ
เอาผัดหมี่
นี่ อันนี้
ไปลุงเลยจังหวัด
น้องมินได้ขนมแล้ว อยากเห็นตีนไก่เลย
เห็นบ่ได้
โอ้ย
หื
โยนบาท3 หน่วย 5,000
สิโยนบ่
บ่ได้หากระตัง
ฮะลุงมา
ได้โรตีมาฝากนะ
เขาก็เดียวว่าอันเพิ่นมาเปิดนำกันกับน้าสาวเพิ่นนี่หยังอยู่
เป็นหาแล้ว นี่อย่างเงี้ย ทิมไปมาฮอนเทือนกับทิม
สิฮอดเฮือนแล้วยังถิ่มขนม
ก็เสียงโต๊ะ
บ่ได้ยินซ้ำเสียงเขาว่านี่
อารันไปแล้วบอ
ไปแล้ว
นั่งกินโต๊ะน้องแล้วเนาะ
อืม
แกจะมากลับไปนอน มาเลย มาเลยทุกคน บ่ไหว จะคิดเลาะไปไหน ฮ้านก็ขายเครื่องก็ซ้ำๆกัน
ห่านน้อยเดียวมันซ้ำๆไป
ฮ้านขายเครื่อง
ย่างบ่ฮอด10 นาที
เออ เอาหมุนขึ้นรถหรือมัน จัดรายการ <laughs> ปีนไปทางไหน
อีแม่โทรมา
ฮะ
อีแม่โทรมา
ตัดกัน นะ
อะ
ทุกคนตัดภาพมาตอนนี้ ได้โรตีมาฝากพ่อ
เป็นโรตีขัวหมี่ยำ
โรตีคั่วมียำ
น้ำนี้น้ำขนม
น้ำนี้ได้ขนมไดโนเสาร์
อืมเอาจะได้ถิ่มเด้จับเอาอันหนึ่ง
จักสิเลาะหยัง
บ่มีหยังย่างบ่ฮอด10 นาทีทั่ว
มีแต่เสียงโต๊ะบุมบับบุมบับน้ำนินย่างเข้าไปฮอบแรกให้เลย
เออ ตกใจ
อะไรเนี่ยก็ขึ้นสไลเดอร์ ทุกคนขออนุญาตกินก่อน
กินก่อนนะอ่ะกิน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 ให้เบิ่งก่อน
ให้น้ำนิน อันนี้คือเขาซื้อมาแต่บุญ
บ่ฮู้รสชาติสิเป็นไงชิมเบิ่งก่อน
เกือกที่พุ่นเลย
ใช่บ่
ก็ได้อยู่ มันก็ซ้ำขั่วมีค่ะแหละ
อ่ะชิมยำ อืม กินก่อนนะ
ไปเลย อีมูนจะตื่น โอ้ เอ้า <laughs> เสียฟอร์ม เอ้า <laughs> ได้ได้ โอ้ อุ้ยล่ะลูกให้เอ้า เออ จะเป็นเลาะได้วันนี้ปั่นวัยรุ่นดูได้ วัยรุ่น
ซื้อบ่มาให้พี่ไปซื้อให้
เอาตัวใส่ไข่ให้เรากับตัวบ่ใส่ไข่ อ่ะอุ้มมาเนาะเอออุ้มเอาเออ
มา
มาได้ใส่
มาแต่เลาะเซบ่ได้ให้ช่วงซับ
ไฟเว้าจ้ะ
บ่มีเหือซ่อมตาม ก็ชนมือผมจัก